มะม่วงแก้วขมิ้นครับ ตอนนี้เริ่มสีเริ่มออกเหลืองๆแล้ว เป็นลูกแรกที่สิเอาไป ทดลองรสชาติครับ แต่ทุกหน่วยก็ พอๆกันแล้ว คือเป็นรุ่นเดียวกัน ก็ดกพอสมควรครับ อันนี้แก้วขมิ้น ซื้อมาได้พันธุ์อย่างดีมากเลย ซื้อมาจากแถวกลางดงครับ อันนี้อกล่อง โตตามกันมา อกล่องนี่ต้องรอสุกอย่างเดียวเด้ออกล่องนี่ อกล่องนี่บ่แม่นบักม่วงกินดิบ ทุกกรณีต้องสุกอย่างเดียวละสิหอมครับผมบักม่วงไทยดั้งเดิมบักม่วงอกล่องครับ ลูกบ่ใหญ่แต่ว่าหอมรสชาติดี อาจจะบ่นิยมปลูกเพราะว่ามันมีเส้นมีหยังแหน่จักหน่อยนะ คนไปนิยมกินบักม่วงพวก น้ำดอกไม้พวกอย่างอื่นนะ อันนี้บักม่วงเบาครับ อันนี้ มะม่วงเบาบักม่วงเป็นพวงนี่นะครับผมนี่ บักม่วงเป็นพวงว่ากันว่าบักม่วงพันธุ์นี่มันมาจาก ทั้งภาคใต้ว่า โอ้ย เป็นพวงหลายพวงอยู่ครับ เรียกว่าเป็น อนาคตก็สิได้กินครับผมนี่ มะม่วงเบา มะม่วงอกล่อง มะม่วง แก้วขมิ้น อันนี้บ่แน่ใจน่าจะเป็นมะม่วงเบาคือกันเนาะ บ่แน่ใจ แต่นี่ก็ มีหน่วยแล้วครับผมนี่ แล้วก็ถัดไปนั่นก็มีบักฝรั่ง บักซีดาขี้นกครับ มะยม ซีดานี่ก็ได้กินหน่วยหลายรอบแล้ว สวนเล็กๆของเราครับ ตรงนี้ มดแดงก็มีครับมดแดง ห้างมดแดงก็สิพอได้กินอยู่เด้นี่ ธรรมชาติธรรมชาติ นี่ห้างมดแดงครับนี่มีหลายห้างเลยนี่โอ้หลาย1 2 3 4 5 6 7โอ้ยหลายหลาย เดี๋ยว มีอุปกรณ์มีจังสิไม่แง่ได้ครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม นี่ต้องรอสุกอย่างเดียวอกล่อง รูปร่างมันก็สิบ่ใหญ่ปานใดดอกก็สิใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึงครับ แต่บ่ซ้ำไอ้บักม่วงแก้วนี่ดอกบักม่วงแก้วหน่วยใหญ่ อันนี้กล้วย มันก็อยากเป็นเนาะ บ่ได้รดน้ำก็มีอยู่ดอกครับนี่ <laughs> เอา ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม